ไปเที่ยวกันไหม นี่คือเครื่องบินที่เราจะขึ้นไปนะคะทุกคน เราจะไปประเทศกรีซนะคะ ลำใหญ่อยู่นะทุกคน ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ สามสิบวินาที take off ค่ะทุกคน Yes thirty thirty-two second. ไปเที่ยวกรีซครั้งนี้นะคะ เราซื้อแพ็กเกจแบบเหมารวมนะคะ ทั้งค่าเครื่องบิน ค่าโรงแรม แล้วก็รถรับส่งนะคะทุกคน เราจะบินจากสนามบินเบอร์มิงแฮมไปสนามบินโรดที่กรีซใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ สั่งอาหารกินบนเครื่อง ถูกกว่ากินที่สนามบินทุกคน เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เอาสักสี่ห้าทุ่มเลย กว่าจะมาถึง โรงแรมน่ารักมากทุกคน มีซีวิวด้วยนะคะ แต่ว่ามันมืดแล้ว แล้วก็ห้องน้ำก็น่ารักด้วย ที่อาบน้ำน่ารักมาก เดินออกไปหาอะไรกินนะคะทุกคน น่าจะไม่มีอะไรกินเราก็กินขนม ที่เราซื้อมาจากสนามบิน แต่ไปหาเครื่องดื่มก่อนนะคะ Good morning นะคะทุกคน โอ้โห เรามาดูซีวิวกัน โอ้เดินออกไปนี่ต้องใช้แว่นกันแดดเลยไหมเนี่ย ดูทะเล ซีวิวนะคะทุกคน ตอนนี้เก้าโมงแล้ว แต่เรายังไม่ได้ไปกินข้าวเช้าเลย โอ้แดด my god แดด สวัสดีที่กรีซนะคะทุกคน อาหารเช้าของเราที่นี่อาหารเช้าเยอะมากทุกคนพร้อม poached egg นะคะ มีประตูออกไปข้างหลังด้วย ไปขึ้นภูเขา อันนี้น่าจะเป็นโมกเกาหลี เดาไปงั้นแหละ <laughs> นี่คือบริเวณโรงแรมที่เราพักนะคะทุกคนไปใครจะขึ้น mini car โอ้ยไม่ใช่โตโยต้า นี่มุมมีมุมอ่านหนังสือ เป็นโรงแรมน่ารักน่ารัก น่าพักมาก เหมือนโรงแรมจะเล็กแต่ใหญ่มากเลยนะทุกคน ตึกหนึ่งจะมีสี่ห้อง เราอยู่ชั้นบนทางขึ้น ตึกของเรา เดินทะลุออกไปได้หลายที่มาก อันนี้คือบาร์เล็กๆ แต่ว่ายังไม่เปิดในโรงแรมนะคะ ตรงนู้นเป็น sea view นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะทุกคน นึกว่าจะเล็กใหญ่มาก ถึงว่า breakfast เมื่อเช้าคนเยอะจริงๆ นั่งรถบัสเข้าไปในเมืองกันนะคะ บอกคุณสาวว่าขอมานั่งฝั่งนี้ได้ไหม อยากดูวิว เมื่อคืนมาเห็นแสงไฟแวบๆ แต่ว่า มันมืดเนาะสามสี่ทุ่มแล้ว ว้าว สวยจัง วันแรกมาถึงนะคะ วันที่สองก็พาเข้าไปใน town วันนี้เป็นวันที่เรา relax นะคะทุกคน เราจะไม่เที่ยวที่ไหนแค่เข้าไปในตัวเมืองเท่านั้นเอง ชายหาดด้านล่างมีเรือด้วย แต่เราจะเดินลงไป city center นะคะ ก็เดินลงไปตรงนี้ เพราะว่ารถที่เรานั่งไม่เข้า city center แค่ผ่าน เดินตรงที่ไม่มีคน ตรงที่มีคน มันเดินไม่ไหว มันเหนื่อย ไปทางไหนดี นั่งดูวิวปราสาทนะคะทุกคน ร้อน ร้อนแต่ไม่ถึงกับร้อนมาก ไม่ร้อนเท่าตอนที่ไปโครเอเชียนะคะ ร้อนนิดหน่อย ใส่รองเท้าแตะมาเดิน ชิลมาก ดูคนนั้นใส่รองเท้า ที่นี่ที่ไหนที่นี่คืออะไร อยากเล่นน้ำขึ้นมาเลยทุกคน ปะ ปะ
Want to go?
เราไม่เดินลงไปนะคะทุกคน ถ้าเดินลงไปนี้เราอยากเล่นน้ำ เราก็เลยเอาไว้ก่อน กินแพนเค้กแก้หิวกัน สวยจัง จะเช่ารถนะคะ แต่ว่าคนให้เช่าไม่รู้ไปไหน ออฟฟิศสองที่แล้วไม่มีคน โรงแรมน่ารักมากทุกคน บรรยากาศยามเย็น ขี้เกียจออกไปข้างนอก <laughs> ถ่ายผ่านกระจก <laughs> เชฟมาเสิร์ฟ starter นะคะ ร้านอาหารในโรงแรม น่ากินมาก น่ากินไหมอืมอยากเล่นน้ำตอนกลางวันนะคะทุกคน แต่ว่าคนเยอะมาก โต๊ะเพียบแต่คนก็เต็มก็เลยไม่ได้มาเล่นน้ำ สระว่ายน้ำสวยเชียว มาเดินเล่นตอนกลางคืนนะคะทุกคน